กราบสวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับ ในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่อัปเดตครั้งยิ่งใหญ่นะครับผมก่อนอื่นเลยเนาะก่อนเข้าเกมกันเราก็ต้องอัปเดตตัวเกมกันก่อนนะครับผมไม่งั้นเราจะเข้ามาเล่นเกมไม่ได้เพราะอัปเดตเสร็จปุ๊บเข้าเกมมาปั๊บนะครับผมเราก็จะพบกับความใหม่ที่กระแทกตาเราหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นตัวละครใหม่สุดยอดตัวละครสายล้มละลายนะครับผมก็คือน้องคิมูนบอกเลยว่าตัวท็อปสายล้มละลายในอีเวนต์นี้มีอยู่จริงนะครับผมโหมดใหม่เนาะโหมดซูเปอร์บูมนะครับผมเราคงได้เล่นกันในไม่ค่อยได้เล่นสิได้เห็นกันในเซิร์ฟเก่าแล้วล่ะแต่ไม่รู้ว่าจะแจกของเยอะเหมือนเซิร์ฟเก่าหรือเปล่านะครับผมแล้วก็แผนที่ใหม่นะครับผมโดนมาสเตอร์เนาะนี่ก็ข้ามทุกแผนที่มาเพื่อให้เรามาเล่นเลยนะครับผมแล้วก็มีตัวละครแจกมากมายนะครับผมในการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่นี้เราก็จะไปดูกันในตำรามหาเวทกันเลยดีกว่านะครับผมว่าจะมีตัวละครอะไรกันบ้าง อีเวนต์นี้นะครับผมตัวละครใหม่เนาะก็จะเป็นน้องคิมูนนะครับผมมีอีโวคิมูนกับตำนานคิมูนแตกต่างกันที่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ costume นะครับผมเฮ้ยน้องสวยจริงๆ และก็แพงมากด้วยนะครับผมเราคงไม่อาจเอื้อมถึงเนาะถ้าเกิดว่าไม่รักน้องจริงนะโอเค ตัวละครที่เราสามารถหาได้ทั่วๆไปนะครับผมอีโวคิมูนเนาะก็ไม่ได้ไก่กานะครับผมเท่าที่ลุงอ่านมาก็คือความสามารถของน้องนั้น เมื่อเริ่มต้นทอยลูกเต๋านะครับผมมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะที่จะชาร์จซูเปอร์โลนะครับผมสามารถชาร์จได้สูงสุด สอง ขั้น และเมื่อไม่แสดงผลนะครับผมบวกเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ซูเปอร์โลนี่ก็คือโล่โล่ทองที่มันเป็นวงกลมนะครับผมแตกต่างจากโล่เหลี่ยมตรงที่วิธีการชาร์จไม่เหมือนกัน โล่เหลี่ยมต้องตกไปยังเมืองของเราเพื่อชาร์จ แต่โล่นี้ก็คือเริ่ม turn เริ่มทอยก็คือชาร์จเลยนะครับผม แล้วก็ความสามารถในการป้องกันก็จะแตกต่างกันก็คือโล่ super shield ซูเปอร์โล่เนี่ยสามารถป้องกันการขังกรงได้ แต่ไม่สามารถป้องกันการแจ้งเตือน victory และขังกรงได้นะครับผม อันเนี้ยเนาะถ้าป้องกันได้มันก็โกงไปหน่อยแล้ว โอเค โอเค แล้วอะไรอีก แล้วอัน skill ข้างล่างนะครับผมก็จะเป็น skill ของหมัดนวมสับเปลี่ยนเนาะ เมื่อทอยลูกเต๋านะครับผมเลือกเดินหน้าถอยหลัง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วถ้า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ติดนะครับผมเดินผ่านฝ่ายตรงข้ามก็จะต่อยไปยังเมืองของเราแบบสุ่มนะครับผมจบความสามารถแรกซึ่งเฉยๆไหมล่ะเฉยๆ แต่ความสามารถที่สองนั้นนะครับผมบอกเลยว่าทำให้ตัวนี้แหละคือ top ตัวล้มละลายในตอนนี้นะครับผมกับความสามารถในการเมื่อเรานะครับผมเดินผ่านตัวศัตรูเนาะมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมที่จะใช้เอฟเฟกต์หัวใจเต้นแรง จะคงอยู่ สาม turn นะครับผมจะขโมย marble ของฝ่ายตรงข้ามคูณ สี่ เท่าของค่าผ่านทางเมืองที่เราตก ฟังไม่ผิดนะครับผมสี่เท่าของเมืองที่เราตกไม่ว่าจะเป็นเมืองของศัตรูหรือว่าเมืองของเราเฮ้ยยิ้มเลยยิ้มเลยแต่เหนือสิ่งอื่นใดก่อนที่จะตกเมืองฝ่ายตรงข้ามและขโมยนะครับผมให้เขาติด debuff หัวใจเต้นแรงก่อนเนาะอ่าอันนี้เป็น debuff นะครับผมดังนั้นโล่เหลี่ยมกันได้อ่า skill กัน debuff ของหมัดนมเพชรกันได้แล้วก็โล่ super shield super โล่เนี่ยกันได้นะครับแล้วก็อย่างต่อไปนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นทุกการเริ่ม turn ของน้องนะครับผมมีการ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้าง landmark แล้วก็ warp ไปยังพื้นที่นั้นทันทีนะครับผมแล้วก็ทุกโอกาสการทำลูกเต๋านะครับผมมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ปะถ้าเห็นแวบๆเนาะก็จะทำลายนะครับผม item ติดตั้งที่เราเดินผ่านอยู่อันเนี้ยอ๋อ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันเนี้ยมันจะทำให้ เราอะเราเป็นตัวละครที่ต้องเดินผ่านตัวศัตรูใช่ปะถ้าเกิดว่าศัตรูอะมีความสามารถในการวางป้าย stop ดักข้างหลังเพื่อไม่ให้เราอะไปถึงตัวศัตรูอันเนี้ยเราก็จะเล่นยากหน่อยความสามารถเนี้ยมันก็จะทำให้เราอะ ทอยไปปุ๊บเราก็ถอนเอาไอ้ อันนั้นออกเลยนะครับผมป้าย stop ออกเลยเสาหินเสาน้ำแข็งเสาอะไรก็ตามถอนออกให้หมดเนี้ยเราก็จะได้เดินผ่านไปอย่างง่ายได้นะครับผม เนาะอ่าโอ้ยที่ไม่ถอนหนึ่งอย่างก็น่าจะเป็นหลุมดำนะครับผมอย่างอื่นถอนหมด อือฮึ วงเวทก็ไม่น่าถอน ส่วนเสาของน้องนักวิทยาศาสตร์สองสีที่ตกมุมแล้ววาร์ปไปยังพื้นที่ต่างๆอันนั้นน่าจะถอนนะครับผมลุงจำชื่อน้องไม่ได้จริงลุงขอโทษ ส่วนความสามารถสุดท้ายของน้อง <laughs> ทำไมเสียงไม่มีแป๊บนึง <coughs> อ่าส่วนความสามารถสุดท้ายของน้องนะครับผม คืออะไรเนี่ย เร็วๆรีบเลื่อนลงไปครับรีบเลื่อนลงไปครับเขารอครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับผมได้รับ landmark มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะสร้าง landmark ตามเนี่ย นี่คือทุก skill อยู่ในนี้ไม่ได้เหมือนตัวละครเมื่อก่อน เมื่อก่อนก็คือไกอาที่ skill อ่า skill เฉพาะตัวของน้องอ่ะไปอยู่ใน costume ไม่เหมือนกับ อ่าฮารายองที่ skill หลักก็มาละแต่ว่าเปอร์เซ็นต์มัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันน้อยมากแต่อันเนี้ย เฮ้ย คิมูนเปิดสกราชนะครับผมเวอร์ชั่นใหม่อย่างนี้เลยเหรอ สุดยอดจริงๆฉันจะอยู่เคียงข้างเธอจนกว่าจะขจัดความชั่วร้าย ฮะ <laughs> น้องเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เนี่ยเมื่อไหร่ผู้พิทักษ์ความยุติธรรมแต่เมื่อไหร่งง โอเคนะครับผมหมดไปตัวแรกเนาะตัวต่อไปนะครับผมอันนี้ตัวละครแจกฟรีใน map ใหม่นะครับผมน้องบูมหนูยิ้มเนาะความสามารถก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับผมก่อสร้าง landmark มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยิงระเบิดตามใจชอบนะครับผมไปยังพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับผมย้ายทันทีมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะย้ายฝ่ายตรงข้ามมายังใคร อ๋อ ขโมยความแม่นยำเฉยๆนะครับผม แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฉันเนาะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชาร์จโล่สูงสุดสองขั้น เมื่อสร้างพื้นที่มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะอัปเกรดแลนด์มาร์คและย้ายไปยังพื้นที่มุมหรือว่าพื้นที่พิเศษ บวกเติบโต ห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ ทุกตัวละครแจกฟรีมีอันนี้หมดเลยอะ ใช่ไหม ตัวละครทุกๆตัวละครที่แจกฟรีจะมีความสามารถของแปลน Dimension ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับผม เพราะว่าผู้เล่นใหม่ไม่มีแปลน Dimension มั้ง ไม่มีอะไรก่อสร้างแลนด์มาร์คไวๆมั้ง อืม ประมาณนั้น แต่จุดประสงค์หลักเราอยู่ที่คีมูลน่ะ ถ้าตัวละครโหดขนาดนี้ลุงบอกได้เลยนะ วิธีการหามันโคตรโหดเลยนะครับผม เราจะหาคีมูลได้จากการสะสมนะครับผม แม่สุนัขจิ้งจอกอาร์กติกนะครับผม แล้วก็ลูกสุนัขจิ้งจอกอาร์กติกเนาะ แม่มันนะครับผมหาหนึ่งอัน ส่วนลูกมันหาห้านะครับผม การที่เราจะหาแม่สุนัขจิ้งจอกได้นั้นนะครับผม เราจะต้องสะสมกระท่อมน้ำแข็งนะครับผมทั้งหมดห้าอัน แล้วก็มาแลก S หนึ่งอัน ส่วนสุนัขจิ้งจอกนะครับผม เราก็ต้องหา A บวกนะครับผม ที่เป็นชุดของน้องสองชิ้นเนาะ แล้วก็ถุงมืออีกสองคู่นะครับผม เหรียญเกล็ดหิมะอีกสอง ส่วนสุดท้ายเป็นเกล็ดหิมะอีกสองนะครับผม แล้วก็เอามาใส่ให้น้อง ดังนั้นเราจะต้องหาสิบ โอ้ยแต่ว่าคุ้มนะ คุ้มมากนะ คุ้มมากนะ เอ้ยลุงยังไม่ได้ดูเปอร์เซ็นต์ของตัวละครเอ่อตำนานเลยนี่ว่า ขอดูแป๊บนะครับ เปอร์เซ็นต์ตัวละครในตำนาน เบอะ แต่ สี่สิบ เจ็ดสิบห้า ข้างล่างมองไม่เห็นนะครับผมลืม ห้าสิบ สร้างแลนด์มาร์คมันก็ไม่เยอะนี่แตกต่างกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ เอง แปดสิบ หัวใจเต้นตึกตัก อุ้ย แปดสิบ แปดสิบ เลยเหรอ อุ้ย แปดสิบ เลยอะ แปดสิบ กับหกสิบอะ แปดสิบ กับหกสิบอะ ทำไงดีอะคุณ ต้องเติมเหรอ โอ้ยโอ้ยมือลุงแบบมั่วไปหมดแล้ว เดี๋ยวก่อน แปดสิบกับหกสิบอะ เอาไงอะ นี่มันหกสิบห้า หกสิบห้า แปดสิบอะ เฮ้ย โอเคนะครับผมวิธีการหาก็ประมาณนี้เนาะ อ่ะ Early Bird นะครับผม ถ้าเกิดว่าเรา ตามหาคีมูลแล้วรางวัล หนึ่งพัน เมื่อตามหาตำนานคีมูล อ๋อ รับรางวัลอัญมณีเพิ่มทุกสถานะ หนึ่ง อันเมื่อได้คีมูล อีโว ธรรมดา ถ้าเกิดว่าเราตามหาตำนานคีมูลได้ไปเลยนะครับผม หนึ่งพัน เพชร เอาเพชรมาล่อนี่บ่า อันนี้ก็เป็นการสะสมเล็กๆน้อยๆนะครับผม ต่อไปร้านค้าพิเศษ ฉลองหรอ แพ็กเกจ บลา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  เอ้ย costume ของจูน่า แพ็กเกจเพชร อ๋อ ทุก ทุก ทุกหนึ่งทุ่ม ตั้งแต่วันนี้เหรอ วันแรกเป็นหมวกระเบิดนะครับผม วันที่สองเป็น costume ของจูน่า ลุงเล่นจูน่าหรือว่าจูนี่นะ ลุงลืม แล้วก็อันต่อไปนะครับผมแกนแม่เหล็กเลือดไหล วันต่อไปเป็น costume ของกอนยันสุดท้ายเป็นดาบน้ำแข็งนะครับผม เดี๋ยวลุงจะลองเอา เอ่อ costume ของจูน่าดูก็แล้วกัน เพราะว่าลุงไม่ได้ซื้อมานานมากละเนาะ อืม เพราะที่ไม่ซื้อเพราะว่าซื้อแล้วมันไม่เคยได้ไงครับผม จะซื้อทำไมล่ะ โอเค อ้าวมี costume ด้วยเหรอ อ้าว น้องมี costume ด้วย เดี๋ยวขอไปดูความสามารถของ costume น้องนิดหน่อยดีกว่านะครับ ความสามารถของ costume ลุงดูตรงไหนได้เนี่ย จึ๊บ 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 โอเค ความสามารถของ costume ทำไมเยอะจัง costume ทหารกองเกียรติยศ Limited Edition Limited Edition ซึ่งทุกอันความสามารถเหมือนกันหมด เอ้า จะแยกเพื่อ เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกยังพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะสร้างเกล็ดน้ำแข็งทุกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้าม เกล็ดน้ำแข็งนี้นะครับผมก็จะทำให้เมื่อศัตรูตกมายังเกล็ดน้ำแข็งน้องมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจบ turn ทันที ความสามารถอะไรไม่แสดงผลด้วยเนาะ ว้าว อ๋อ อันนี้เหรอที่ขาดไป อันนี้คืออะไร ทำไม ทำไมต้อง Limited Edition หนึ่งสอง ไม่เข้าใจ ซึ่งมันก็เหมือนกันหมดใช่ไหม เออ อ่า ไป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  แต่ดีนะที่ อ่า skill ตีนแมวนะครับผมไม่ไปอยู่ใน costume เนาะ ไม่งั้นโดนด่าแน่ อืม อันนี้ก็คือเพชรทั้งหมดนะครับผม ต้อนรับ super update นะครับผม หมื่นเพชรเลยเหรอ สามารถรับได้นะครับผมจาก ห้าพัน เพชรในอีเวนต์เว็บนะครับผม หาก ทำภารกิจ super boom เสร็จได้รับอีก หนึ่งพัน รับเพิ่มอีกในภารกิจโดน master แล้วก็ยังกลับมาเพิ่มได้อีกในการฉลองคริสต์มาสและปีใหม่ อ๋อ มันยิงยาวเลยนี่ ไอเนี้ยมันยังไม่มานะครับผม คริสต์มาสและปีใหม่ แต่เว็บรูเล็ตนะครับผมก็อยู่ตรงนี้ไงเราข้างล่างนี้นะครับ เราต้องทำการเล่นนะครับผม map ใหม่เนาะ คือ map โดน master นะครับผมทุก สาม ครั้งต่อ หนึ่ง วัน สูงสุด หนึ่งร้อย ครั้ง แล้วก็เอาแต่ละครั้งเนี่ยมันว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 นของรางวัลแถวนี้นะครับผม น่าจะได้แต่ทองอะเนาะ ส่วนอันที่สองนะครับผม อันนี้ใส่โค้ดนะครับผม ใครมีเพื่อนก็ใส่ให้เพื่อนนะครับผม ไม่ต้องใส่ให้ลุงนะ เพราะว่า เราไปแลกกันเองเถอะนะครับผม โอเค โอเค แล้วก็อีกหนึ่งยันแล้วครับผมอยู่ตรงนี้เนาะ ล็อกอินรายวันนะครับ วู้แจกด้วยวันที่ ยี่สิบห้า นะครับผม หมวกตุ๊กตาคริสต์มาส แต่ความสามารถน่าจะเก่าแล้วนะครับผม แล้วก็เพชรก็อยู่ในนี้เนาะมากมายเลย สามพัน เพชร อุ้ย เขามีกิมมิค เขาเรียงอย่างนี้ เขาเรียงเป็นต้นคริสต์มาสแบบกลับหัวนะครับผม create ไปอีก เนาะโอเค ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับการอัปเดตทั้งหมด เอ้าลุงยังไม่ได้ไปดู map ใหม่เลยนี่ว่า เอาไปดู map ใหม่กันก่อนนะครับผม map ใหม่นะครับผมมี map ชื่อว่า Drone Master เนาะ map นี้ถ้าเกิดว่าใครเคยเล่นในเซิร์ฟเก่ามาแล้วนะครับผมก็ เอ่อเหมือนกันทุกอย่างเลยเนาะหนึ่งพื้นที่พิเศษนะครับผมพื้นที่พิเศษของ Drone Master ก็จะมีให้เลือกอยู่สองความสามารถนะครับผมคือเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ ใดก็ได้ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เราหรือว่าพื้นที่ในแถวนะครับผมอันที่สองก็คือการที่จะเรียกโดรนมามาป้องกันเราเนาะโดรนนี้นะครับผมสามารถป้องกันได้ทุกอย่างเลยเนาะเช่นการบังคับย้ายการเอฟเฟกต์อันตรายขโมย marble นะครับผมการจับการกักขังกุ้งอะไรก็กอมได้หมดเลยนะครับ เอออย่างนั้นแหละกันได้กันได้ ก็คือถ้าเกิดว่าเรามีโล่ชาร์จสองอันแล้วอ่ะมีโล่ Drone Master ไปอีกอ่ะแล้วก็มีโล่สามขั้นไงอ่ะประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็อย่างที่สองที่เปลี่ยนไปนะครับผมก็คือคุกกับโอลิมปิกมันจะสลับกันนะครับผมตอนเนี้ยเราทอยแปดออกมาจากจุดสตาร์ทอ่ะเราจะไม่ลงคุกแล้วเพราะว่าคุกอ่ะไปอยู่บนนู้นแต่คุกด่านนี้นะครับผมไม่สามารถวางหลุมดำได้เนาะอะไรก็ไม่สามารถ spawn ที่คุกได้เลยนะครับผมสิ่งที่ spawn ได้อย่างเดียวก็คือผีของ Anubis เซิร์ฟเกานุ่นอันนี้อันเดียวที่สามารถ spawn ที่ถูกสร้างที่เกาะร้างได้นะครับผมส่วนโอลิมปิกเนาะก็จะเพิ่มมานะครับผมถ้าเกิดว่าเราจัดงานโอลิมปิกที่ไหนนะครับผมก็จะมีน้องหุ่นยนต์นะครับผมมาบดเนาะมาบดสิ่งก่อสร้างไม่ใช่สิ่งก่อสร้างสิ่งติดตั้งหรือว่าบล็อกพิเศษนะครับผมในแถวนั้นให้หายไปหมดแล้วก็จะเพิ่มค่าผ่านทางจากสอง สี่ แปดนะครับผมกลายเป็นห้าสิบ ยี่สิบ สี่สิบ แปดสิบเนาะมันก็จะทำให้เมืองเราแพงขึ้นได้อย่างง่ายได้นะครับผมถ้างงตรงไหนก็ไปดูรีวิวของเซิร์ฟเก่าได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวรีวิวของเซิร์ฟนี้เดี๋ยวออกมาไงตอนที่ลุงสุ่มคิมูนได้ไงเฮ้ยลุงจะสุ่มเหรอ หมดเป็นแสนแน่ โอเคอีกหนึ่งใหม่นะครับผมก็คือโหมดใหม่ Super Boom นะครับผมโหมดนี้เนาะ ไม่รู้อะไรเลยนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้อะไรบ้างแต่น่าจะเล่นเหมือนกันแหละคือคู่มือการเล่นของน้องเนาะโหมดนี้นะครับผมจะแพ้ชนะก็ต่อเมื่อ ศัตรูหรือว่าเรานะครับผมสร้างแลนด์มาร์คครบสิบสองอันได้ก่อนอ่าถ้าเกิดว่าจะสร้างแลนด์มาร์คนะครับผมเราต้องรับ marble เนาะเพื่อไปก่อสร้างแลนด์มาร์คแต่ถ้าเกิดว่าเราจะทำลายแลนด์มาร์คศัตรูนะครับผมเราต้องไปรับหินแล้วเอาไปทำลายเนาะตัวละครมันก็จะมีอยู่สองสายนะครับผมสาย ก่อสร้างกับสายทำลายอะไรแบบนี้เป็นต้นอ่ะใช้ห้าเหรียญในการก่อสร้างใช้ห้าแร่ในการทำลายแล้วในสนามจะมีไอเทมพิเศษนะครับผมก็จะทำให้เราเล่นเกมสนุกขึ้นอย่างเช่นถ้าเกิดว่าได้ไอเทมเงินกดปุ๊บได้รับสิบ marble หินเพชรกดปุ๊บได้รับสิบหินเพชรนะครับผมรองเท้าอันนี้รองเท้าใช้ส่วนตัวนะครับผมกดปุ๊บเรา เคลื่อนที่เร็วคือเราวิ่งเร็วนะครับผมถ้าเป็นรองเท้าทีมก็ทำให้ทีมวิ่งเร็วไปด้วยนะครับผมหมวกก็ป้องกันการโจมตีช่วงเวลาเวลาหนึ่งโล่ทีมนะครับผมป้องกันทั้งทีมในเวลาหนึ่งแม่เหล็กก็คือดูดไอเทมดูดไอพวกเนี้ยไอพวกเหรียญกับพวกเพชรนะครับผมตัวขยายใหญ่เนาะถ้าเราไปชนกับอะไรนะครับผม ศัตรูก็จะงงๆเงี้ยศัตรูก็จะ stun เนาะล็อกนะครับผมไม่สามารถให้ศัตรูใช้ไอเทมได้เลยนะหนึ่งไดนาไมต์นะครับผมเอาไปวางเอาไปวางที่เมืองแล้วก็ระเบิดมันจะระเบิดไวขึ้นเนาะระเบิดเมืองศัตรูไวขึ้นทาสีนะครับผมเปลี่ยนสีเมืองศัตรูในระยะเวลาหนึ่งระเบิดน้ำนะครับผมทำให้ศัตรูที่อยู่ในระยะของระเบิดอะ ถูกขังไว้ไม่สามารถไปไหนได้แป๊บหนึ่งนะครับผมประมาณนี้เนาะสำหรับโหมดนี้ หมดแล้วใช่ไหมหมดเถอะนะครับผมขอร้องล่ะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับผมที่ลุงอยากจะแนะนำเราเลยถ้าเกิดว่าเรา have a money a little bit นะครับผมก็คือนี่ ราคาลึกลับลุงจัดไปแล้วนะครับผมเก้าสิบเก้าบาท มันคุ้มนะได้มาต้อง สามพัน บวกอีก สองพัน ในแต่ละวันในการล็อกอินก็ซื้อๆไปเถอะเนาะ <laughs> อุดหนุนเขาหน่อยนะครับผมเผื่อลุงจะปิดคิมูนได้อย่าง easy easy สำหรับคลิปนี้ลุงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขกับการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่ใหม่และสุดปังนะครับผมไปแล้วนะ จุ๊บจุ๊บ